เชียงการีล่าร้านอาหารในตำนานระดับขึ้นหิ้ง เป็นเหมือนร้านที่แหล่งผลิตเชฟอาหารจีนในเมืองไทยหลากหลาย
เปิดมาตั้งแต่ 2512 แล้วนะครับ
50 กว่าปี ปลาเป็นกุ้งเป็นของเขานี่ไงหัวใหญ่ เอาเลือดกุ้งมังกรผสมกับสไปร์ของโดบของดีเด็ดครับ ซาชิมิใครก็จะนึกถึงว่าญี่ปุ่นจีนก็มี ปลาเก๋ามังกร กระเพาะปลาผัดมันกุ้งเยิ้มๆหอมๆไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย ขาห่านอบหม้อดินที่นี่ใหญ่มาก กินเหลาของแท้ไม่ต้องเอาทุกเมนูก็ได้ฝากไว้คราวหน้ามากินดีไหมล่ะ สวัสดีครับตอนนี้ลุงอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยลุงจะพามาร้านอาหารจีนมันเป็นร้านขึ้นหิ้งหรือเป็นร้านในตำนานหรือเป็นร้านเก่าแก่หรือเป็นร้านแรกๆก็ได้เลยของกรุงเทพมหานครครับเขาอยู่ใจกลางกรุงเทพนี่เลยสีลมธนิยะชื่อร้านเขาคือเชียงการีล่ารู้จักกันหรือยังครับคุ้นกันหรือยังร้านนี่นะฮะเป็นเหมือนร้านที่แหล่งผลิตเชฟอาหารจีนในเมืองไทยหลากหลายวันนี้ลุงจะพามาลึกถึงความหลังร้านเชียงการีล่าสาขาธนิยะก็ก่อนอื่นแล้วกันช่วยลุงหน่อยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามลุงแล้วเดี๋ยวเราก็อร่อยไปด้วยกันครับไปร้านอยู่ข้างในบริเวณของธนิยะนี่เองครับไป ธนิยะเนี่ยในเวลากลางวันเนี่ยมันจะเป็นย่านธุรกิจชาวญี่ปุ่นอยู่ในย่านนี้ทั้งหมดครับถ้าเป็นกลางคืนย่านนี้จะคึกคักชายหนุ่มชายแก่ มาเดินกันย่านนี้แล้วรู้สึกว่าจะกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีครับซึ่งบอกเลยนะสมัยก่อนเนี่ยจะมีภัตตาคารอาหารจีนที่โด่งดังอย่างเช่นกิเลนมังกรทองแต่เชียงการีล่ายังยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ครับบางคนเข้าใจผิดคำว่าแชงการีล่ากับเชียงการีล่าแชงการีล่านั้นเป็นชื่อของโรงแรมเขาก็มีอาหารจีนอยู่ในโรงแรมของเขาแต่อันนี้คือเชียงการีล่านะฮะเป็นร้านอาหารจีนกวางตุ้ง stand alone ซึ่งเขามีอยู่หลายสาขา พอเข้าในธนิยะนี่จากปากซอยเลี้ยวขวาปุ๊บถึงเลยครับร้านนี้เลยภัตตาคารเชียงการีล่าครับส่วนประวัติความเป็นเชียงการีล่าจะเก่าแก่ขนาดไหนวันนี้ลุงนัดกับทายาทรุ่นที่เท่าไหร่เป็นใครเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในร้านได้เลยครับ บรรยากาศเก่าแก่เลยเหมือนย้อนไปเมื่อหลายๆปีก่อนที่ลุงเคยมาครั้งสุดท้ายคุณ
แซมครับ
แซมนะ
ครับผมเป็นลูกของคุณมานะคนก่อตั้งภัตตาคารเชียงการีล่าขึ้นมา
ครับอันนี้รุ่นที่ได้แล้ว
รุ่นที่2เปิดมาตั้งแต่ 2512 50 กว่าปีแล้วครับ
50 กว่าปีสาขาแรกเลย
อยู่ที่ถนนสีลมครับ
ถนนสีลมที่เข้าไปแล้วรู้ไหมมันเป็นสะพานข้ามน้ำด้วยทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ครับ สะพานปรับปรุงไปแล้วครับ
สะพาน ปรับปรุงไปแล้วคุณพ่อเนี่ยเข้ามาจากเมืองจีนเลยไหม
เกิดที่นี่ครับปู่กับคุณย่าเนี่ยมาจากที่เมืองจีนล้มลุกคลุกคลานมาคุณพ่อก็ต้องแบบไปทำงานในร้านอาหารก็มีเชฟดูถูกว่านายเนี่ยเป็นก็ได้แค่เชือกผูกกุนเชียงตัดไปแล้วเนี่ยเองก็ไม่มีค่าแล้วตอนนั้นคุณพ่อเขาก็โมโห
โอ้แม่งเจ็บปวด
<laughs> โมโหมาก
เจ็บปวดว่ะ
แล้วเขาก็ออกเลยวันนั้นเขาจะต้องสำเร็จให้ได้
ซึ่งอันนี้ก็คือต้นกำเนิดของเชียงการีล่าซึ่งเริ่มต้นจากการโดนผลักดันกับความที่ว่าไม่เอาไหนแค่เป็นเชือกกุนเชียงเส้นเดียวแต่เวลานี้เชียงการีล่าไม่ใช่ธรรมดาเป็นร้านอาหารที่ติดชาร์ตอาหารจีนในเมืองไทยร้านแรกๆที่ใครเอ่ยถึงร้านอะไรคือเชียงการีล่าเชียงการีล่าร้านเนี่ยแทบจะเป็นร้านแรกๆที่เอาปูขนมาขาย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ฮะร้านแรกๆเมนูอีกเมนูหนึ่งบอกเลยเป็นเมนูไฮโซมันต้องกินกุ้งมังกร
ใช่ครับถูกต้องครับ
นี่พอกินกุ้งมังกรธรรมดาสมัยนี้ไม่เมมันต้องเจาะเอาเลือดกิน
ครับ
เหมือนบำรุง
ครับ
กุ้งมังกร
สู้ซ่าสู้ซ่า
ใช่ไหมแล้ววันนี้ผมจะได้โดบไหม
โอ้มีแน่นอนครับผมเตรียมให้คุณลุงเรียบร้อยแล้วครับทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับ
โอ้โหไหนไหนไหนยังดูหน่อย ไหนไหนไหน กุ้งมังกรเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยมันเป็นกุ้งมังกรอะไร
เป็นกุ้งมังกร7 สีอะครับ
เจ็ดสีนะซึ่งมาจากทางภาคใต้ของบ้านเราฟาร์มเป็นกุ้งเป็นของเขาเนี่ย ลุงบอกเลยนี่เลย เป็นยังไงนี่ไง
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
หัวใหญ่ตัวนี้กิโลเนี่ย
2 โล 7ครับ 2 โล
2 โล 7มังกร7สีจะดูว่าไอ้เลือดกุ้งเนี่ยมันจะโดบได้แค่ไหนแล้ววันนี้คุณแซมคิดว่ามีจัดอะไรไว้ให้ผมบ้าง
ก็จะมีกุ้งมังกรกุ้งแม่น้ำต้นหอมขิง กระเพาะปลาผัดมันกุ้งหมูหันฮ่องกง
ที่นี่เป็ดปักกิ่งก็มีแล้วก็เด็ดด้วยอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่มีคำว่าพลาดคือบะหมี่อบขาห่าน
วันนี้เตรียมให้คุณลุงด้วยครับครับ
เตรียมขอเข้าครัว
ครับเชิญเลยครับ
ไปดูว่าทำยังไงไป
ครับ ทางนี้เลยครับ
ปกติร้านอาหารทั่วไปที่เราจะเห็นนะครัวเขาจะอยู่ด้านล่างแต่ที่นี่ครัวเขาจะอยู่ด้านบนครับเดี๋ยวตามลงมา โอ้ยขึ้นมาชั้น 4ดูจานเนี่ยอันนี้เป็นจานออเดิร์ฟนะฮะวันนี้ พอเข้ามาในครัวแล้วเนี่ยหัวใจหลักอยู่ที่เชฟเชียงการีล่าเนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนฝึกเชฟอาหารจีนในเมืองไทยมาเลยก็ว่าได้ซึ่งพอที่ลุงจะยกตัวอย่างได้คือเชฟป้อมครับในวัยรุ่นของเขาเขาเคยมาทำอยู่ที่นี่แล้วครับตอนนี้ร้านฟุกหยวน
อ๋อคุณจอนนี่ครับครับ
เขาเนี่ยเป็นคนฮ่องกงแท้ๆเลยแล้วก็อยู่ที่นี่จนตอนนี้
ครับ
เปิดร้านเองและมีหลายท่านที่ผ่านตรงนี้แล้วนี่ก็เชฟมือเก่าคนอยู่มากี่ปีละ
อยู่มา10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้ววันนี้คุณจะให้เขาทำเมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็จะมีกุ้งแม่น้ำผัดต้นหอมขิงนะครับ กุ้งแม่น้ำก่อนอื่นเราก็ต้องมาชุบแป้งนะ
ชุบแป้งแห้งแป้งนี่ใช้แป้งอะไรเนี่ย
แป้งข้าวโพดครับ
ต้นหอมขิงนี่เรียกว่าเป็นอาหารพื้นๆเลยที่เป็นส่วนผสม
เป็น ใช่ ใช่
ของอาหารจีนในการผัด
ครับ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย
แล้วอย่างพวกนี้มันเป็นสูตรยังไง
คือคุณพ่อเขาพูดภาษาจีนได้เขาก็นิยมแบบเดินทางไปฮ่องกงก็เคยนำเชฟจากฮ่องกงเข้ามาทำงานที่ร้านด้วย
อ๋อ มาช่วยทำด้วย
ก็มีการพัฒนารสชาติเนี่ยให้มันคุ้นเคยกับลิ้นของคนไทยมากขึ้นนะครับ
การวิธีไม่ยากแป๊บเดียวแต่ว่าเป็นสุดๆของที่นี่นะครับเมนูนี้ น่ากินมากๆกุ้งแม่น้ำผัดขิงต้นหอม โอ้ โอเคแล้วเมนูต่อไปอะไรครับ
เมนูต่อไป กระเพาะปลาผัดมันกุ้ง
อันนี้เราใช้กระเพาะปลาอะไรเนี่ย
เราใช้กระเพาะปลาหลอดใหญ่ครับ
หลอดใหญ่นะเวลาลงเตามันจะไม่ได้หดคนละอย่างกับกระเพาะปลาที่ขายเล็กๆน้ำแดงคนละอย่างกันนะอันนี้เป็นเอามาผัดครับอันนี้เป็นมันกุ้งเลย
ใช่ครับ
มันกุ้งนี่เป็นมันกุ้งแกะใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ใช่มันกุ้งกระป๋องไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่ครับมันกุ้งสดเลยครับใส่มันกุ้งลงไปแล้วกลิ่นมันจะออกเลยครับ
มันกุ้งแกะ กลิ่นมาเลย
กระเพาะปลาหลอดใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะพอผัดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเก็บรสชาติของมันกุ้งไว้ในตัวมันได้เยอะกว่ากระเพาะปลาหลอดเล็กนะครับเมนูนี้น่าจะเป็นของเราที่แรกนะครับ
นะฮะ น่ากินไหมกระเพาะปลาผัดมันกุ้งมีที่นี่ที่เดียวใครอยากกินเมนูนี้มาที่นี่ได้เลย นี่นะครับเมนูคู่ร้านนี่เลยคือหมูหันย่างฮ่องกงเฮียหมูหันที่นี่ใช้หมูหันกี่เดือน
เราก็จะใช้เป็นลูกหมูครับประมาณ 3-4 เดือน
ลูกหมู
2-3 โลนะครับ
2-3 โล
ครับผม
วันหนึ่งเนี่ยลูกค้าสั่งเยอะไหมหมูหัน
ทุก10 โต๊ะเนี่ยก็จะประมาณ8 โต๊ะครับ
มันเป็น signature อีกอย่างหนึ่งของร้านเขาครับ ขาห่านอบหม้อดินคุณดูสิฮะที่อื่นเนี่ยเขาหม้อเล็กๆแต่ที่นี่ใหญ่มาก
อันนี้เวลาจะตุ๋นก็ใช้เวลานานเหมือนกัน 2-3 ชั่วโมงได้ครับอันนี้เสร็จแล้วเราจะไปเอาเข้าเตาอบหม้ออบอีกทีครับอบกับยาจีนครับ
เขา ไปอบในหม้ออีกทีหนึ่งครับ
มันก็จะเป็นหม้อดินอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ไปอบแต่ตอนนี้เราต้มให้มันเข้าเนื้อ
มันนุ่ย ดูความใหญ่ของเขาดิครับนี่เลยฮะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งพระเอกนี่เลือดอ่ะ
ใช่ครับ
นี่เลือดกุ้งมังกรคนจีนถือว่าเป็นยาโดบครับเอาหัวเนี่ยได้เลือดแล้วนี่เอาเนื้อมาทำซาชิมิก็ได้ทำหม้อไฟก็ได้นะนี่เลยครับ
นี่ครับเราก็จะแล่บางๆแล้วก็เอาไว้บนน้ำแข็งเพื่อให้
ไว้บนน้ำแข็งไปเสิร์ฟแบบนี้เลย
ใช่เพื่อให้คงความสดให้ได้นานที่สุด
บอกเลยเป็นงานซาชิมินะฮะซึ่งใครก็จะนึกถึงว่าญี่ปุ่นซึ่งอันนี้จริงก็มี
จะเห็นว่าอาหารที่เราพยายามนำเสนอเนี่ยก็จะลดความมันลดความเค็มเน้นหรือวัตถุดิบโดยเฉพาะอันนี้เป็น
อันนี้พร้อมเสิร์ฟเลย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นกุ้งตัวที่คุณลุงจับมาจากข้างล่าง
ตัวตะกี้นี่นะครับ
ครับ
เราเห็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวไปลองชิมกันครับ โอ้ยนี่เลยครับกินเหลาของแท้เซตนี้ 17,000 เท่านั้นครับเขามี7อย่างกุ้งมังกร7สีพร้อมเลือดหมูหันปลาเก๋ามังกรกุ้งแม่น้ำผัดต้นหอมขิงกระเพาะปลาผัดมันกุ้งขาห่านอบเมเส้นใหญ่ผัดหัวกุ้งแล้วนี่เป็นออเดิร์ฟบอกเลยชุดเนี่ยนะฮะมันตกประมาณ 17,000 เท่านั้นเองแต่ถ้าเราสั่งเป็น à la carte 20,000 กว่าและอย่างหนึ่งเราไม่ต้องเอาทุกเมนูก็ได้เราฝากไว้คราวหน้ามากินดีไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวเรามากินกันกุ้งมังกรแล้วเขาบอกว่าเอาเลือดเนี่ยนะมาโดบตะกี้ตอนลุงเข้าไปดูในครัวนะเลือดเป็นน้ำใสเลยแต่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันเป็นวุ้นเป็นเยลลี่ไปแล้วครับแล้วเขากินยังไงล่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาผสมกับสไปร์แต่ถ้าเป็นวงใหญ่เขาผสมในเหล้าแต่นี่ลุงผสมกับสไปร์ และกินทั้งวุ้นอย่างนี้เลยนี่ไงบอกแล้วว่าของโดบของดีในร้านอาหารจีนเด็ดครับ ไม่เหมือนคาวนะโดยที่เขาไม่ใส่ส่วนผสมใดๆทั้งสิ้นนะฮะแทบจะไม่มีกลิ่นเลยก็ว่าได้เรียกว่าเปิดแบบหรูหรากินโต๊ะจีนกับเลือดกุ้งมังกร ตัวกินได้2อย่างเลยเอามาเป็นซาชิมิก็ได้นะฮะสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับซาชิมิกุ้งมังกรสดแน่นอน กรุบ กรอบหวานหอมสดแน่นอนเมื่อกี้ยังเป็นๆดิ้นอยู่นะตัวนี้2 กิโล เต็มปากเต็มคำหวานหอมเรียกกุ้งมังกร อร่อยอย่างนี้นี่เองครับส่วนใครไม่กินดิบเขามีเป็นหม้อไฟแบบนี้เลยครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ มันเป็นซีฟู้ดแบบเก่าแก่จริงๆคือไม่ได้มีส่วนผสมที่ว่าเป็นพริกมะนาวอะไรเยอะแยะเลยอันนี้คือตรงๆเลยเปรี้ยวหวานเผ็ดหอมหรือลวกเหมือนพวกหม้อไฟจีนนั่นแหละฮะแต่อันนี้เขาไม่ได้มีอย่างอื่นผสมก็คือเป็นกุ้งมังกรล้วนๆจะมาทานกันแบบเป็นซุปอย่างนี้ก็ได้ครับ ซุปเขาเค็มๆหอมหวานมากๆ ไม่ต้องลวกเยอะมันจะสดกรอบหอมเนื้อเขาจะกรุบแน่นอร่อยว่ะ ตอนนี้มาเล่นหมูหันหมูหันนี่นะฮะเขาใช้เป็นสไตล์ฮ่องกงกินกับมันโถ หมูหันที่นี่ดีมากหนังกรอบไปกินตัวละหมื่นที่ฮ่องกงมันทำอะไรนี่ไม่ได้เลยเพียงแต่ตัวที่นี่เล็กกว่าที่นู่นเท่านั้นเองหนังที่เขาย่างมาเป็นปุบๆเหมือนเม็ดงาแบบนี้เลยเรียกว่าสุดยอดครับมันน้ำจิ้มกำลังดีเด็ด ปลาเก๋ามังกรเอามาแล่อันนี้ต้องกินสุกเท่านั้นนะฮะลุงไม่ได้กินเป็นซาชิมินะ ปลาสดเด้งไม่แตกเละเห็นไหมฮะเป็นชิ้นเลยดุบๆกรุบกรอบอร่อยไหม ปลาเก๋าเนี่ยเนื้อเขาจะกินแล้วมันแน่นมันไม่แตกกัดเข้าไปเป็นเหมือนเนื้อไก่เบาๆกินแล้วมี texture ในการเคี้ยวอร่อยปลานี่รสชาติดีหอมหวาน เมนูต่อไปนี่คือสไตล์ฮ่องกงเลยกุ้งแม่น้ำผัดซอสกุ้งแม่น้ำคลุกแป้งแห้งไปทอดแล้วก็มาผัดกับซอสขิงต้นหอมของเขากันสดๆแบบนี้เลย รสชาติเขาชัดเจนมากความเป็นขิงต้นหอมแปะขั้วผัดคลุกเคล้าเข้าไปนะไม่เค็มมากไม่หวานมากฮ่องกง ดีๆนี่เองครับ ส่วนจานนี้นะเขาเอากระเพาะปลาเนี่ยมาผัดมันกุ้งเยิ้มๆหอมๆผัดเข้าไปไฟร้อนๆกับตัวกระเพาะปลากลิ่นของมันกุ้งจะแทรกเข้าไปในกระเพาะปลาที่เป็นเหมือนฟองน้ำคิดดูแล้วกันรสชาติมันจะเป็นยังไงเพราะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย ตัวผัดกระเพาะปลาแบบเนี้ยมันมีซอสฮ่องกงที่เป็นอูมามิอยู่แล้วแต่พอเอาเป็นความเป็นมันกุ้งแทรกเข้าไปในตัวของกระเพาะปลาเนี่ยเขาใช้กระเพาะปลาหลอดใหญ่ผัดแล้วมันไม่เละมันก็ดูดเนื้อของความเป็นมันกุ้งเข้าไปในอยู่ในกระเพาะปลานึกภาพไปแล้วกันมันเด็ดมากครับอย่างอันเนี้ยลุงมากินทุกครั้งก็ต้องสั่งขาห่านอบหมี่ซึ่งบอกเลยว่าขาใหญ่ๆห่านใหญ่ๆอย่างนี้ฮะนี่ไงครับ เขาตุ๋นนานเครื่องสมุนไพรจีนของเขาเนี่ยเข้าไปในทุกอนูของขาห่านแล้วมันจะนุ่มพอนุ่มเสร็จปุ๊บเข้าไปรูดในปากได้เลยแล้วก็ความหอมของเนื้อของเอ็นของขาห่านเนี่ยมันอร่อยก็เป็น signature อีกเมนูหนึ่งของร้านเขา ตัวนี้เขาเลาะเนื้อเลาะมันจากหัวกุ้งมังกรตะกี้เนี่ยเอามาเป็นผัดคั่วก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มันกุ้งมังกรกับเนื้อกุ้งมังกรอยู่ในนี้เลยครับเต็มปากเต็มคำมากมันหอมความเป็นรสกระทะของเส้นที่ผัดแบบครัวจีนวอกแล้วก็หอมของความเป็นมันกุ้งมังกรขึ้นมาเด็ดจริงๆ ออเดิร์ฟมีมา4อย่างแปะก๊วยคั่วพริกเกลือกับกังป่วยแต่อันนี้คือกับหอยเชลล์ไทยนะซึ่งพอกินแล้วไปปุ๊บเนี่ยรสชาติมันคล้ายๆปลาหมึกแต่มันหนุบหนุบหอมหอมอันนี้ก็ basic แล้วกระเพาะปลาผัดแห้ง อันนี้เป็นรสชาติดั้งเดิมนะส่วนอันนี้น่ากินมากเลยเป็นขนมผักกาดผัดซอส XO ถือว่ารสชาติดีอร่อยส่วนอันเนี้ยปลาเงินทอดเป็นปลาตัวเล็กๆทอดกรอบๆกับแป้งปรุงรส อร่อย มื้อนี้ลุงก็ได้มาระลึกถึงความหลังของร้านอาหารในตำนานระดับขึ้นหิ้งรุ่นลุงไม่มีใครไม่รู้จักของความเป็นเชียงการีล่าครับทุกอย่างยังอลังการยังอร่อยยังสดเหมือนเดิมราคามันก็ไม่ได้หนีไปไกลจากร้านอาหารจีนในปัจจุบันมาที่นี่ชัวร์แน่นอนไม่ผิดหวังซึ่งเมนูคลาสสิกอย่างเดิมเนี่ยก็ยังมีอยู่แล้วก็เมนูใหม่ก็ยังมีอยู่เชียงการีล่าสาขาที่ลุงกินวันนี้คือสาขาธนิยะแต่เขายังมีอีก2สาขาคือตรงถนนสีลมสาขานั้นอันเป็นสาขาแรกแล้วก็ที่เยาวราชก็มีอีกสาขาหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นร้านครัวคาเฟ่คิเช่นอยู่ตรงใต้สถานีรถไฟฟ้า ช่องนนทรีอีกสาขาหนึ่งคลิปนี้ลุงก็จากกันด้วยความอร่อยตรงนี้แหละเพราะว่าต้องรีบไม่รีบแล้วเนี่ยหลังกล้อง รอกันเต็มเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามลุงมาตามกันไปเรื่อยคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมาก